ลัคนาราศีที่ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะ ในเดือนเมษายน ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนะคะ ดาวอังคารค่ะ จะโคจรย้ายจากราศีมิถุนนะคะ เข้าสู่ราศีกรกฎ ในทางโหราศาสตร์ได้ตำแหน่งเป็นนิจค่ะ คือเสื่อมหรือดับหรืออับแสงนั่นเอง เพราะฉะนั้นสองลัคนาราศีนะคะ ที่จะต้องระมัดระวังปัญหาทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจค่ะ ได้แก่ลัคนาราศีเมษและลัคนาราศีพิจิกนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ทั้งสองลัคนาราศีนะคะ มีดาวประจำตัวคือดาวอังคารนั่นเอง แล้วดาวอังคารดวงนี้นะ โคจรวิปริตตั้งแต่ช่วงต้นปีมกราคมกุมภาพันธ์นะคะ ก็โคจรถอยหลังมาจนถึงตอนนี้นะ ก็โคจรเดินหน้าแต่เดินหน้าไม่เต็มที่ ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าเดินหน้าในลักษณะมน คือเดินทีละนิดทีละนิดนะคะ แต่ได้ตำแหน่งเป็นนิดหรือเสื่อมอับแสง ทำให้รู้สึกยังไง คนเมษคนพิจิก เบื่อเซ็งล้า ใช่ไหมคะ อ่อนแรงเบื่อหน่าย ระวังปัญหาสุขภาพทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ ทั้งสองลัคนาราศีต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะ บอกกับตัวเองไว้เลยค่ะ เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปดาวอังคารเดินหน้าเป็นปกติกำลังกายกำลังใจจะฟื้นคืนนะคะ ในช่วงเวลานี้ทำบุญอุทิศให้เทวดาพระอังคารทรงกระบือเป็นเทวดาประจำราศีของคุณ มีเหรียญเทวดาพระอังคารบูชาประจำตัวเป็นมงคลเสริมดวงชะตาค่ะ